สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอ เอส Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเตือนภัยทุกๆคนนะครับ เกี่ยวกับสายชาร์จแบตพันคอเด็กนะครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยผมจะบอกก่อนว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกของผมเองนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ครับผมพอมันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยผมก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะเป็นอุทาหรณ์ให้กับใครหลายๆคนนะครับ ว่าอย่านะครับอย่าทำตามนี้เด็ดขาดนะครับ โอเคครับเรามาฟังกันเลยนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผมคือนะครับผมเองอ่ะเป็นคนชอบเล่นโทรศัพท์ใช่ไหมครับ แล้วเวลาชาร์จโทรศัพท์เนี่ยผมจะวางไว้บนที่นอนนะครับ ซึ่งสายชาร์จแบตของผมมันยาวนะครับ ตัวของตัวลูกของผมเองเนี่ยนะครับน้องอะฮะอายุประมาณหกขวบนะครับ ถามว่าช่วยเหลือตัวเองได้ไหมช่วยเหลือตัวเองได้ครับ แต่ในมุมของว่ามุมที่ว่าเขาเป็นเด็กอะครับอ่าบางทีบางอย่างเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้สึกตัวเวลานอนเนาะเออ ลูกของผมเนี่ยนอนห่างจากจุดที่ผมชาร์จโทรศัพท์ประมาณครึ่งเมตรนะครับ ช่วงกลางคืนเนี่ย ทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าเด็กเนี่ยชอบนอนดิ้นและกลิ้งใช่ไหมครับ ช่วงกลางคืนเนี่ยเด็กเขากลิ้งครับ ลูกของผมกลิ้งกลิ้งไปกลิ้งมาตามภาษาเด็กครับ แต่เผอิญนะครับ สายไฟสายชาร์จโทรศัพท์มันพันคออยู่ ผมมารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่ตื่นนอนมาแล้วนะครับ แล้วไปขยับตัวลูกเพราะว่าลูกกำลังจะตกเตียง ผมดันไปเห็นสายชาร์จนะครับ มันพันอยู่ที่คอลูกผม แต่พันไม่แน่นนะครับ พันแค่รอบเดียวนะครับ ตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ยใจผมเนี่ยตกไปอยู่ที่ตาตุ่มแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ผมกลัวนะครับว่าจะเสียน้องไปและน้องไม่หายใจนะครับ ผมก็เลยนะฮะลองจับน้องดูน้องยังหายใจอยู่นะครับ อันนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหโล่งอกไปทีที่ไม่เสียน้องไปนะครับ เหตุการณ์แบบนี้นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่อันตรายมากๆนะครับ ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครเลยนะครับ ผมอาจจะไม่มีภาพให้ดูนะครับ แต่อยากให้ทุกคนจินตนาการหรือนึกภาพนะครับ ตามที่ผมเล่านะครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยถ้าสมมติว่ามันพันแน่นนะครับ รัดแน่น ผมอาจจะเสียน้องไปเลยก็ได้นะครับ ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครใดๆทั้งสิ้นนะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่หรือดูคลิปนี้อยู่นะครับ ฝากแชร์ต่อๆกันไปด้วยนะครับ เพื่อให้คนที่มีเด็กอ่อนนะครับ ระหว่างแรกเกิดจนถึงหกขวบเนี่ยได้รับรู้นะครับ ว่าเป็นอุทาหรณ์นะครับ ไว้เป็นอุทาหรณ์สอนตัวเองนะครับ ว่าอย่าชาร์จโทรศัพท์ไว้บนที่นอนขณะที่มีลูกอยู่บนเตียงนะครับ เพราะมันอาจจะไปพันคอเด็กหรือพันตรงไหนก็ได้ที่สามารถทำให้เด็กหายใจไม่ออกนะครับ ยังไงก็ใครที่ดูคลิปนี้แล้วฝากแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากอีกอย่างหนึ่งคือ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเอ่อเป็นการ ให้กำลังใจผมนะครับ แล้วก็เวลามีคลิปเตือนใหม่ๆมาเนี่ย จะได้เห็นคลิปผมเป็นคลิปแรกนะครับเอ่อใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ